ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมวันนี้นะทุกคนเรามาอยู่ในแอปของ GoNovel กันบ้างนะทุกคนอ่าแอปนี้ผมก็ไม่ได้อัปเดตนานเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้ การถอนเงินนะทุกคนมันให้ถอนสิบบาทแล้วนะทุกคนอ่าตรงนี้เลยในการถอนนะทุกคนอ่าเราสามารถ ใช้เหรียญแลกกับคูปองอีกหนึ่งร้อยคูปองแลกสิบบาทออกมานะทุกคนอ่าผมจะทำการถอนให้ดูก่อนเนาะอ่าขั้นตอนแรกนะทุกคนก็กดถอนตอนนี้เลยนะทุกคน อ่ากดส่งนะทุกคน อ่ายืนยันการถอนนะทุกคนแต่ว่าเงินเงินจะเข้าประมาณวันนี้แหละนะทุกคนส่วนมากนะทุกคนแต่ว่าบางคนก็ได้หนึ่งถึงเจ็ดวันอ่ะประมาณนี้เลยนะทุกคนอ่ะมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาทีหนึ่งนะทุกคน อ่าตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วสิบบาทนะทุกคนอ่าแล้วก็ถ้าใครสนใจนะทุกคนแอปตัวนี้นะทุกคนของ GoNovel นะทุกคนผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะทุกคนอ่าโอเค วิธีเล่นของแอปนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนมันสามารถเก็บเหรียญได้แล้วก็ล็อกอินนะทุกคนอ่าตรงนี้นะทุกคนคือการล็อกอินนะทุกคน กดเข้ามาได้แล้วก็เช็คอินเลยอ่าประมาณนี้นะทุกคนก็ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ มันจะมีให้เก็บอ่าเหรียญตรงที่มันลอยได้นะทุกคนลอยไอ้ตรงหน้าจอนะทุกคนก็เก็บไปเลยนะทุกคนตัวนี้ก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะทุกคน อ่า เราก็เก็บไปนะทุกคนอ่ามันขึ้นมาแล้วก็เก็บเรื่อยๆเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็ ในการของดูวิดีโอนะทุกคนหน้านี้ของดูวิดีโอตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนผมเคยดูแล้วนะทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่าแล้วก็ หีบนะทุกคน <laughs> เป็นอะไรกันหีบวะเออไอเนี่ยนะทุกคนหีบตรงนี้นะทุกคนก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะทุกคนอ่าแล้วก็มีรางวัลนะทุกคน มีการเปิดหีบ <laughs> เป็นอะไรกับหีบวะอ่าแล้วก็มีการสปินนะทุกคนอ่าตอนนี้สปินเก็บนะทุกคนเพื่ออ่า รับเหรียญมานะทุกคนอ่าเนี่ยเราสามารถหมุนได้สิบครั้งฟรีๆนะทุกคนอ่าแล้วก็ ดูจบสิบครั้งแล้วก็มันจะมีโฆษณานะทุกคนอ่าแล้วกดดูโฆษณาเพื่อหมุนต่อนะทุกคนอ่ามันจะหมุนได้ หนึ่งวันต่อหกสิบห้าครั้งนะทุกคนอ่าตรงนี้แล้วก็มาหมุนเก็บเหรียญได้ง่ายๆเลยนะทุกคน โอเค อ่าโอเค ในหน้านี้นะทุกคนมันก็จะมีภารกิจให้ทำด้วยนะทุกคนเพื่ออ่า รับเป็นอ่าบัตรเงินสดตรงนี้นะทุกคนอ่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นอ่าบัตรเงินสดแล้วก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทุกคนอ่าตรงนี้ เล่นได้หลายแบบนะทุกคนอ่าตรงนี้แล้วก็มีชั้นหนังสือนะทุกคนตรงนี้ผมไม่ได้ทำเลยนะทุกคนอ่าแล้วก็การเชิญเพื่อนนะทุกคนอ่าถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนก็เชิญได้นะทุกคนตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็เชิญได้เหมือนกันนะทุกคน การถอนของเงินของแอปนี้ก็ จ่ายจริงแน่นอนนะทุกคนเพราะถอนมาหลายคลิปแล้วนะทุกคนอ่าก็มาอัปเดตให้มันหน่อยนะทุกคนอ่าเพราะว่าก็ห่างหายของ GoNovel เป็นนานเลยนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย แต่ตรงนี้ จะมาทำเพื่อรับอ่าเงินสดมันนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเนาะ อ่าตรงนี้ก็เป็นการขูดบัตรละกันนะทุกคนตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันอ่า ผมจะลองขูดดูสักใบนะทุกคนอ่าแล้วก็ทำการขูดไปเลยเนาะ อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็ได้รับมาอีกห้าสิบนะทุกคนประมาณนี้เลย อ่ะโอเคนะทุกคน ถ้าใครสนใจเกมนะทุกคนก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคน อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบาย